คุณเป็นคนหนึ่งไหมคะที่ไม่ว่าจะเรียนกี่สถาบันก็แล้วแต่ แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จในการเทรด After Cap Trader ขอเสนอ เปลี่ยนจากเม่าเป็นเซียนหุ้นภายใน 5 นาที เพียงแค่คุณโฟกัสสิ่งนี้ ไปฟังกันค่ะ
เนื่องจากครูใช้เสียงมากเกินไปทำให้เสียงครูหายขออภัยในความไม่ perfect ด้วยนะคะ
ในโลกของ trader นะคะนักเรียนมันจะมีข้อมูลเยอะไปหมดเนาะก่อนอื่นนะเราจะต้องรู้ก่อนว่าทุกอย่างมันมีเรื่องราว ทุกอย่างมันมี storytelling After Cap Trader ได้เล็งเห็นความสำคัญของ storytelling ของกราฟเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็ได้ศึกษาทำวิจัยมาหลายปี จนได้ตกผลึกว่าทฤษฎีของ Dow Theory ที่กล่าวเอาไว้ว่ากราฟมันได้สะท้อนทุกอย่างไว้หมดแล้ว อันนี้มันคือเรื่องจริง แล้ว storytelling ที่ After Cap Trader เนี่ยได้ค้นพบนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 4 สิ่งด้วยกันนะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องราวของก่อนกราฟเกิดเนี่ยอะไรเกิดก่อน อะไรที่จะทำให้พฤติกรรมราคาเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะมีทิศทางที่ขึ้นหรือมีทิศทางที่ลง ข้อที่ 1 pre open นักเรียนสังเกตไหมเวลาที่เราเทรดเนี่ย เวลาที่เราทำการบ้านตอนเช้าเนี่ยนะ มันจะมีการ pre open นะคะ ก็คือ9โมงครึ่งเนาะถึง 10โมงโดยประมาณนะ แล้วก็ช่วงเวลาเนี้ยจะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับ trader มืออาชีพหรือเซียนหุ้นนั่นเอง แล้วเราจะเอาการบ้านเนี่ยมาวิเคราะห์ตอนตลาดเปิดเนาะ ก็มันจะเป็นการเปิดอยู่ 3 แบบนะ ก็คือเปิดแดง เปิดราคาเดิม ก็คือเปิดเหลืองอะเนาะ แล้วก็เปิดเขียว After Cap Trader จะสอนนักเรียนเสมอนะว่า เวลาที่เราจะโฟกัสหุ้นอ่ะควรโฟกัสหุ้นเขียว สมมุติว่าเราทำการบ้าน 10 ตัว ตัวไหนมันแดงเราก็ไม่ต้องไปดู เราก็ดูแค่ตัวที่มันเขียว โอเคไหม After Cap Trader จะมุ่งเน้นพลังบวกเสมอนะคะ พลังลบช่างหัวมัน เราเอาเฉพาะข้อดีของตลาดวันนั้นก็พอ ก็คือจะดูแค่ตัวเขียวๆเนาะ แล้วก็การโฟกัสอย่างที่2นะคะ ก็คือ Trigger กับ bid offer ที่เราเคยพูดไปในหลาย ๆ คลิปนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะ ก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะคะ เรื่องของ Trigger กับ bid offer เนาะนะคะ แล้วก็เราก็จะมองว่า เอ้ย วันนี้มันมีแรงซื้ออะไรเข้ามา bid offer บอกอะไรเราบ้างนะคะ แล้วก็ 3 ก็จะเป็นกราฟกับ volume ในทฤษฎีของ Dow Theory ได้กล่าวไว้ว่า volume เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ยืนยันทิศทางราคา แต่นักเรียนสังเกตไหมบางตัวเนี่ย volume เข้าเยอะมากมันไม่ไปก็มีเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเหตุผลข้อที่ 4 ค่ะ ก็คือ indicator indicator เนี่ยมันจะบ่งบอกเราว่า ตอนนี้แนวโน้มทิศทางราคาที่จะไปสู่อนาคตเนี่ยมันมีแนวโน้มแบบไหน มันมีแนวโน้มเป็นขาขึ้น หรือมันมีแนวโน้มเป็นขาลง ถ้าใครนะคะที่ได้เห็นโพสต์ของ Upper Cap Trader เนาะ Upper Cap Trader ได้เตือนนักเรียนตั้งแต่รุ่นที่ 5 นะคะ รุ่นที่ 5 จะสอนประมาณช่วงมิถุนาปี 64 นะคะ จะได้เตือนรุ่น 5 ไว้เซตเนี่ยมันเป็นขาลง แล้วครูรู้ได้ไง ก็รู้จากแนวโน้มของ indicator indicator เนี่ยมีหลายอย่างมากเลยนะนักเรียน ไม่ว่าจะเป็น RSI Sto Zigzag หรือแม้กระทั่ง William ใน Super VIP เนี่ยครูก็จะมีเทคนิคพวก indicator เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเนาะใครที่ได้เรียนใน Super VIP เนี่ยก็จะรู้ว่าครูเนี่ยได้เพิ่มอะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็ indicator ตัวเนี้ยนะนักเรียนก็ต้องเอาไปวิจัยต่อว่าแบบไหนอะที่มันจะเหมาะสมกับเรา แล้วก็ที่เราใช้แล้วเรารู้สึกว่าเออเราชอบอันนี้ หรือแม้กระทั่งที่นิยมใช้ในปัจจุบันเนี่ยก็จะมี EMA ด้วยนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า moving average อันเนี้ยมันก็จะเป็น 4 เทคนิคที่เราต้องโฟกัส ส่วนใครนะที่แบบเอ้ยฉันไม่อยากหาเองแหละจริงๆใน 4 เทคนิคเนี้ยมันก็จะมีdetail ปลีกย่อยข้างในอะเนาะนักเรียนรู้ไหมว่านักเรียนในห้องอะบางคนเทรดมาเป็น 10 ปียังไม่เจอในสิ่งที่ครูสอนเลย ก็คือถ้าใครนะที่ยังไม่รู้เลยว่าเอ้ยฉันจะเอาจริงกับตลาดหุ้นดีไหมเหมือนอารมณ์แบบเป็นพนักงานประจำอะนะครูแนะนำนะคะให้นักเรียนอะมาลงคอร์สออนไลน์เพราะว่าคอร์สออนไลน์เนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลา ยังหาตัวเองไม่เจอ แล้วก็อยากจะมาหาตัวเองก่อนอะแบบอยากลงคอร์สที่มันราคาไม่แพงอะไม่มีเวลาที่จะมาเรียนสดอะไรเงี้ยคอร์สออนไลน์เนี่ยจะเป็นคำตอบเลย ใครที่ยังเริ่มต้นไม่ได้ให้มาเริ่มต้นเทคนิคพิชิตฐานรากก่อนในครั้งแรกเนาะ 5,999 บาทเท่านั้น อันนี้คือถูกมากนักเรียนถูกมากแล้วก็ดูซ้ำได้ไม่จำกัดด้วย ในเทคนิคพิชิตฐานรากครูจะสอนให้นักเรียนหาตัวเองเลยนะ พวก price pattern candlestick spread price เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยครูจะแปะไว้ใต้คอมเมนต์เนาะ ส่วนใครนะที่แบบเรียนเลเวล1ไปแล้ว แล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันชอบอ่ะฉันอยากเรียนต่อ ก็ค่อยมาลง 21 เทคนิคพิชิตความมั่งคั่งก็ได้ แต่ใครลงทะเบียนมากกว่า 2 คลาสขึ้นไปนะลดเพิ่ม 5%นะคะ แต่ว่าถ้าใครที่แบบเอยอยากจะลองก่อนอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นคำตอบที่ดีของคนที่ทำงานประจำเลยนะคะ แล้วส่วนใครนะที่แบบรู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยจะเอาจริง ฉันเนี่ยจะเป็นนักล่าหุ้นซิ่งโนหนึ่งเออฉันจะเอาจริง ให้มาเจอกันในรุ่น10พัทนะคะ Super VIP Millionaire Coaching เนาะ Uppercut Trader นะคะ ก็เปิดรับสมัครนักเรียนรุ่น 10 พัทตั้งแต่วันนี้เนาะถึงวันที่ 15 กรกฎาคม แล้วก็จะไปเริ่มเรียนกันวันที่ 24 กรกฎาคมนะคะ ก็คือสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเนาะ แล้วเราจะไปลุยกันกับนักล่าหุ้นซิ่งรุ่น 10 พัทนะคะ แล้วเจอกันในห้องเรียนนะคะทุกคน ครูไม่เคยกลัวคนขี้เกียจ ถ้าใครขยันนะมาเลยนะคะ อยากเจอ <laughs> คนขยันนะประสบความสำเร็จได้อยู่แล้วนักเรียน ถ้าเราเป็นคนขี้เกียจอะอย่าว่าแต่ตลาดหุ้นเลย เราแค่ทำอะไรเล็กๆ น้อยๆอะมันก็ไม่สำเร็จ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แชร์ และอย่าลืมแท็กคนที่คุณรักนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย